ลงมาติดรอพอครับพี่เรื่องครับ
ค่ำวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุ
ที่ 2 8
กรกฎาคมนะครับ 2568 ขณะนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เรียกว่าสิบด้วย
มีรถบรรทุก6ล้อนะครับ เนี่ยเสียหลักพุ่งเข้าชนตอหม้อบริเวณด่านบางแก้ว1นะครับ เป็นลักษณะรถ6ล้อ นะครับบรรทุกถังลมนะครับจำนวนมากเลย นะครับ มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถ1รายครับ เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูและมูลที่ปอเต็กตึงนะครับ แล้วก็กู้ชีพของบางแก้วเนี่ยช่วยกันนำร่างออกจากรถได้นะครับตอนนี้ในจุดเกิดเหตุเนี่ย ถังลมที่บรรทุกมานะครับ <coughs> ยังกระจายเกลื่อนอยู่ นะครับยังกระจายเกลื่อนอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ มีเสียงของลม ที่นะครับรั่ว กำลังโฟอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นลมอย่างเดียวนะ ผู้บาดเจ็บ เป็นคนขับขี่1รายนะครับได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูแล้วก็ อาสาสมัครของมูลที่ปอเต็กตึงแล้วก็ทางกู้ชีพบางแก้วนะครับให้การช่วยเหลือนำออกจากรถไป นะครับตอนนี้ไปปฐมพยาบาลอยู่บนรถ ส่วนในจุดเกิดเหตุตอนนี้จะเห็นว่าถังลมนะครับ จำนวนมากเนี่ยยังกระจายเกลื่อนส่วนรถนะครับ เนี่ย คาอยู่บริเวณตอหม้อ ทางก่อนเข้าด่านนะตู้เก็บเงินที่ระหว่าง10กับ11นะครับ เป็นด่านเก็บเงินบางแก้ว ด่านเก็บค่าผ่านทางบางแก้วนะครับ สังเกตตรงข้ามกับห้างอีเกีย
คันที่5ติดตั้งแปด
หรือเมกะบางนานะครับ
ต่อรถ
ตอนนี้ทางกู้ภัยของบางแก้ว
แปด แก้ไขคันที่5ต่อคันที่5
นะครับก็มาช่วย อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยในจุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเนี่ย ทั้งถังลมนะครับ ถังลมที่บรรทุกมาเนี่ยยัง หล่นและกระจายอยู่บริเวณหน้าด่านนะครับ อยู่บริเวณหน้าด่าน
รถนครบาลคันที่5หมายเลขหมาย384156
และตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่
วันนี้นำมาว 12
ดับเพลิงของบางแก้วนะครับ ก็กำลัง
12 ขอเวลา20
จะเข้าไปปิดวาล์วนะครับเพราะว่ามีถังลมเนี่ยโฟอยู่หลายถังนะครับ ไม่รู้ว่าถังไหนบ้างนะได้ยินเสียงอยู่ นะครับ ได้ยินเสียง ลมโฟอยู่นะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็
นคร52หมายเลขหมาย5933 5934 63นเจ้า4เขตพระนคร2000
ที่บริเวณด่าน บางแก้ว1นะครับนี่ ทิศทางมุ่งหน้า ไปพระราม2นะครับ ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน 2568 ครับตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยของ การทางก็จะต้อง ช่วยเคลียร์นะครับ ความปลอดภัยใน บริเวณด่าน พระพุทธชินราชองค์นี้คุ้มครองไว้ให้นะครับ ให้ทุกคนปลอดภัย ส่วน ยังอยู่สภาพเดิมเลย แต่ถังนะครับถังลมที่รถบรรทุกมาเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณหัวเสาของตอหม้อนะครับ นี่ทางได้รับความเสียหายแล้วก็รถเนี่ย เสียบคาอยู่นะบริเวณด่านบางแก้ว1ช่องรับบัตรที่11นะครับ ช่องรับบัตรที่11ก็เหมือน เข้าตรงกลางเลยนะครับ ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายผู้ขับขี่ นะครับเจ้าหน้าที่ ของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับแล้วก็ ปอเต็กตึงช่วยกัน งัดเอาร่างออกมานะครับแล้วก็ ปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล ครับวันนี้เป็นวันเวรของ อาสามูลที่ คือกระบะมันฉีกนะทุกคนเห็นไหมครับ กระบะของรถบรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยฉีกนะครับทำให้ถัง นะครับน้ำหนักที่ถ่ายเทมา รวมมาอัดรวมกระแทกกันที่บริเวณ ด้านหัวของ รถ นี่ครับถัง มันแรงอัดมันมาเทมาทำให้กระบะที่บรรทุกฉีกนะครับ ฉีกแล้วก็หล่นกระจายอยู่บริเวณหน้าด่าน นะครับ